สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านขนมนะคะจะชวนมาทำนี่เลยนะคะ คุกกี้นะคะจะเป็นคุกกี้รสใบเตยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ แล้วก็หวานกำลังพอดีนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ตัวคุกกี้ จะกรอบนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ ไข่ไก่ลงไป แล้วเราก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แบบ ละเอียดนะคะ พอเราใส่ตัวน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ เราจะตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ พอเราปาดอ่างหนึ่งรอบ นะคะ เราก็จะตามด้วยเนยสดนะคะ ชนิดเค็ม ตัวเนยนะคะยังเย็นอยู่นะคะ แล้วก็จะละลายแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้ตัวเนยอ่อนตัวแล้วก็ฟูขาวเล็กน้อยนะคะ ตีได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราปาดอ่างหนึ่งรอบนะคะ ให้ส่วนผสมที่อยู่ด้านขอบอ่างนะคะ ลงมา ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาใส่ในส่วนของของแห้งกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ชนิดใดก็ได้ ทั้งบ้านมีก็สะดวก ใช้แบบไหนได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยผงฟู แล้วก็จะตามด้วยเกลือป่น แล้วเราก็จะตามด้วยผงนะคะ จะเป็นผงใบเตยนะคะ วันนี้จะใช้แบบผงนะคะ เราก็ใส่ลงไป จากนั้นก็ร่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เราก็จะ ใช้ไม้พายนะคะ ช่วยคนส่วนผสมแป้งก่อนนะคะ เวลาเราตีนะคะ มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะคะ เพิ่มสี ตัวคุกกี้นะคะ เล็กน้อย เราก็จะใส่สีผสมอาหารสีเขียวนะคะ ลงไปสัก 1-2 หยด เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ ใช้ไม้พายนะคะ ช่วย ปาดอ่างนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมที่ติดอยู่ข้างขอบอ่างอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อคุกกี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำเขาไปหยอดลงพิมพ์กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะตักหยอดลงพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเราไป วอร์มเตาอบเลยนะคะ เปิดเตาด้วยอุณหภูมิ 170 องศานะคะ เปิดไฟบนล่าง จะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาบีบตัวคุกกี้กันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ถุงบีบแบบนี้นะคะ ถ้าใครสะดวกเป็นช้อนตักช้อนตวงอะไรได้หมดเลยนะคะ ถ้าเกิด ทดลองทำนะคะ เราก็ ใช้เป็นช้อนตวงก็ได้นะคะ ช้อนตักนะคะก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาบีบกันเลยนะคะ เราก็บีบนะคะ กดลงไปนะคะ วันนี้จะบีบดอกแบบนี้นะคะ ทางบ้านมีหัวบีบแบบไหนได้หมดเลยนะคะ สะดวกแบบไหนได้หมดเลยนะคะ หัวบีบ นี่นะคะ ดอกที่เราบีบก็จะได้ดอกประมาณนี้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวขอทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าอบเลยนะคะ ระยะเวลาในการอบประมาณ 10-15 นาทีนะคะ สังเกตสี สังเกตตัวขนมนะคะ ว่าสุกดีหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรานำเขาไปเข้าอบกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุกกี้ของเราก็อบออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้บนถาดนะคะ ให้เขาเซตตัวสักเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยก เราก็ใช้ที่ตักนะคะ มายกพักไว้บนตะแกรงอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเกิดตัวคุกกี้ยังมีความ นิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็นำเขาไปเข้าอบอีกรอบนึงได้นะคะ เดี๋ยวเราพักเขาไว้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ตัวขนมของเราก็ เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราหักดูนะคะ นี่นะคะ กรอบมากๆนะคะ แล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีนะคะ ไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้รับรองเลยนะคะ ไปทำขายได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะ บ๊ายบายค่ะ